ไว้กลัวคนเข้า รู้คำพระศาสดาหรือไงครับอาจารย์ ก็พูดคำพุทธเจ้าอยู่แต่แล้วทำไมต้องติดคำว่าพุทธวจนะอ่ะ เพราะอะไรทำไมถึงต้องติด ติดเพื่อ ก็ในเมื่อที่พูดอยู่ก็คำพวกก็คำก็คำสอนพุทธเจ้า มันต้องแสดงตัวขนาดนั้นเลยเหรอว่าสอนคำสอนพุทธเจ้าคนเขาเข้ามาได้ยินได้ฟังธรรมเขาก็ได้ยินได้ฟังธรรมในคำสอนของพุทธเจ้า พูดคำพุทธเจ้าอยู่ตลอดอ้างคำพุทธเจ้าอยู่ตลอดทำไมต้องเอาคำว่าพุทธวจนะมาติดให้มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนอีก ไม่จำเป็น ติดทำไมอ่ะ ศึกษาอะไรอ่ะ ติดไว้เผื่อคนจะเข้ามาศึกษาใครจะเข้ามาศึกษาก็มาศึกษาสิ เออใครไม่ต้องการศึกษาก็ไม่ต้องการศึกษาแล้วแต่อินทรีย์บารมีของแต่ละคน ทำไมต้องติดอ่ะ คนที่เข้ามาในกลุ่มนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าศึกษาพุทธวจนะ เขาศึกษาพุทธวจนะกันเท่านั้นแหละเขาไม่ได้ศึกษาคำใคร มันไม่จำเป็นต้องติดอะไรติดทำไมอ่ะเลอะเทอะ อืมก็พูดอยู่ว่าคำสอนทั้งหมดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครอยากศึกษาอะไรก็ศึกษาใครไม่อยากศึกษาก็ไม่ต้องศึกษา ใช่ไหมล่ะทำไมต้องมามีอัตตาตัวตนว่าต้องติดแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นถึงจะศึกษาพุทธวจนะได้ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าไปเที่ยวพูดจาละลานชาวบ้านมันสันดานไม่ดีถ้าตัวเราเองปรึกษาศึกษาธรรมะพุทธเจ้าเราต้องมีคำพูดคำจา ที่มันคู่ควรแก่การศึกษาธรรมแบบนี้มันไม่เรียกว่าศึกษาธรรม เขาจะติดหรือไม่ติดเนี่ยเราไม่ควรไปยุ่ง เขาสอนกันเป็นเรื่องปกติ ใช่ไหมล่ะวัดวาอารามจำเป็นต้องติดคำว่าพุทธวจนะไหมล่ะมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าวัดถ้าเขาสอนตามความเห็นพระพุทธเจ้านั่นก็เรียกว่าพุทธวจนะแล้ว ใครได้ยินได้ฟังถ้าเขาเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าเขาก็ปฏิบัติตามนั้น ทำไมต้องไปติดอะไรใครอ่ะพุทธวจนะอะไรมันไม่จำเป็นอ่ะมันอยู่กับใจมันอยู่กับการปฏิบัติของเรานี่ ไอคนศึกษาพุทธวจนะปากบอกพุทธวจนะปากบอกศึกษาพุทธวจนะมาอย่างดีเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดไม่รู้จักกาลเทศะ เออใครเขาอยากจะติดก็ปล่อยให้เขาติดไปสิไม่อยากติดก็ไม่ต้องติดมันเรื่องของเขา แล้วจะมาพูดว่าไม่ให้เครดิตพระพุทธเจ้าก็ปากพูดอยู่นี่ไงว่าพุทธเจ้าก็ปากพูดเนี่ยไม่ใช่ให้เครดิตหรอ ธรรมะเป็นของต้องเข้ามามีศรัทธาเมื่อศรัทธาแล้วจะเข้ามานั่งใกล้ เข้ามานั่งใกล้แล้วจะเงี่ยโสตลงฟังตั้งจิตที่จะรู้ทั่วถึงในสิ่งนั้น แล้วจะพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมนั้นสมควรแก่ธรรม แล้วจะเกิดความซาบซึ้งในใจของคนคนนั้นจนบรรลุธรรมได้ มันไม่มีใครเคยมานั่งป่าวประกาศหรือเอาปากกระเป๋ากระดาษมาแปะนะเราอย่าคิดว่าวิธีการของเราเท่านั้นถูกต้องวิธีการของคนอื่นผิดหมดนะอาจารย์ไม่ได้พูดทำไม่ได้ทำผิดตามธรรมพุทธเจ้านะ ฟังไปสิฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็ดีแล้วอนุโมทนาสาธุด้วยดีมากเลยประเสริฐแล้วฟังกับ ฟังจากครูบาอาจารย์ถูกต้อง แต่เราอย่าทำสันดานไปเที่ยวละลานชาวบ้านไม่ถูกต้อง เนี่ยการที่เรามาเอ่ยชื่อพระอาจารย์คึกฤทธิ์ว่าเราฟังเฉพาะพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ฟังคนอื่นคนอื่นยังมีอารมณ์อยู่เลย เรากำลังยึดอัตตาตัวตนยึดเฉพาะว่าอาจารย์ฉันเท่านั้นถูกต้องเราต้องยึดที่พระพุทธเจ้า ยึดที่คำสอนของพระองค์ สันดานแบบเนี้ยคนเลยด่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์นี่ไง พวกลูกศิษย์สันดานแบบเนี้ยตัวดีทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสียหายทำให้พระอาจารย์เสียหาย ไปเที่ยวละลานชาวบ้านแล้วบอกว่าฉันเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์ ถอดรองเท้าที่บ้านที่ใส่อยู่นะแล้วฟาดปากตัวสักทีหนึ่ง จะได้เลิกสันดานเสียแบบนี้ซะนี่เตือนนะ ไม่ต้องมานั่งสนใจหรอกว่าจะโกรธหรือไม่โกรธ อาจารย์เป็นคนรับผิดชอบใจตัวเองได้ อย่าเที่ยวไปอ้างครูบาอาจารย์ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านดีลูกศิษย์เนี่ยเลว อีลูกศิษย์บางคนนี่แหละไปแอบอ้างท่าน สุดท้ายทำให้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านโดนด่า แบบนี้เรียกลูกศิษย์เหรอ ฮะ ยังปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ได้แต่ไปเที่ยวตำหนิติติงชาวบ้านว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ตัวเองอะควรทำแล้วหรือยังปากยังไม่สงบเที่ยวละลานชาวบ้านในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ว่าควรทำไม่ควรทำ เลิกทำสันดานแบบนี้ซะนะจะทำให้พระอาจารย์ท่านเสื่อมเสียอาจารย์คือคนหนึ่งที่มีความเคารพศรัทธา ต่อพระพุทธเจ้าและพระอาจารย์คึกฤทธิ์ เพราะถ้ามีคุณูปการมากต่อธรรมวินัยนี้ไปทำสันดานเที่ยวละลานชาวบ้านในกลุ่มชาวบ้านเขา แล้วทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์โดนตำหนิติติงจากสันดานมึงคนเดียว เลิกซะนะสันดานแบบนี้อย่าทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เสียหายไม่ได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดกอบด้วยประโยชน์ไม่กอบด้วยประโยชน์ สิ่งใดเป็นประโยชน์คนฟังไม่ควรฟังน่าฟังไม่น่าฟัง ไม่ได้ศึกษามาเลยเหรอ ไหนบอกฟังพระพุทธเจ้าไหนบอกฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์คนเดียวไง แบบนี้เรียกฟังเหรอ ฮะ เอาธรรมะมาใช้ในการปฏิบัติธรรมไม่ได้เอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้เลย แนะนำอะไรวาจาที่เราพูดออกมาเรียกว่าแนะนำเหรอ อ่า บอกว่าให้เครดิตพระพุทธเจ้าบ้างไม่ใช่พูดไปคนจะได้ศึกษา เรารู้ได้ยังไงว่าเขาพูดอะไร อาจารย์พูดธรรมะพระพุทธเจ้าทุกวัน ไม่เคยเอาคำคนอื่นเอาคำพระพุทธเจ้าสอนการที่ไม่ติดป้าย มันผิดตรงไหนไหนพูดธรรมวินัยมาสิ เอาธรรมข้อไหนก็ได้พูดมาสักคำหนึ่ง การไปเที่ยวบอกใครแนะนำใครในโดยที่เราไม่รู้บริบทอะไรเลยเขาพูดธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วควรอนุโมทนาสาธุกับเขา ไม่ใช่ตำหนิเขาว่าไม่ให้เครดิตพระพุทธเจ้าเลย ไม่ให้ได้ไงปากพูดอยู่นี่ไงว่าศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้ทุกคนศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่การที่เราทำเนี่ย มันเสียหายอย่าไปอ้างพระอาจารย์คึกฤทธิ์ขอล่ะ ขอเลย ยกมือไหว้สาธุตรงนี้เลยก็ได้ ถ้าจะทำนิสัยไปเที่ยวละลานใครก็ตามจะไปตำหนิติจังนะก็ตามโดยที่ไม่สนใจตัวเองเลย ช่วยกรุณาอย่าเอาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปยุ่งอย่าเอ่ยชื่อท่าน อะไรเพราะมันทำให้ เสื่อมเสียถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกวันนี้คนก็ด่าท่านเละเทะไปหมดแล้วจากการลูกศิษย์นี่แหละ ไปตัดต่อคลิปด่าครูบาอาจารย์คนอื่นบ้างแล้วบอกว่าไม่พูดตามธรรมไม่พูดตามพุทธวจนะ มันเลยทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันนี้นี่ไง คำพระพุทธเจ้าต้องขึ้นว่าดูก่อนสารีบุตรดูก่อน ช่างไม้ เพราะมันจะมีคำพุทธเจ้ากับคำคนกับคำ เขาไม่รู้เลยเหรอเนี่ยนี่เขาคุยกันทุกวันนี้ไม่ใช่เขาไม่รู้นะเรารู้คนเดียวเหรอประเด็นน่ะ เขารู้กันอยู่แล้ว เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเราก็ไปพูดเรื่อยเปื่อย นี่หนังสือทั้งกองนี่คือพุทธวจนะเราไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เราคิดว่าอาจารย์แยกไม่ออกเลยเหรอถึงมาสอนทุกวันเนี่ยถามจริง ยี่สิบเล่มจากพระโอษฐ์ เราคิดว่าเรากำลังคุยกันภายใต้เรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย การที่เราไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ศึกษาในสิ่งนั้น เรายังไม่รู้อะไรเลยอย่าเที่ยววิจารณ์ใคร ก่อนจะวิจารณ์เราต้องศึกษาเขาให้ดีก่อน ว่าเขาทำอะไรอยู่รวมระวังกันหน่อยรักษาพระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้าและรักษาครูบาอาจารย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์ด้วย ท่านเสียหายมามากพอแล้วกับกลุ่มลูกศิษย์ที่ไม่เข้าใจนี่แหละ เอาชื่อท่านไปอ้างสุดท้ายคนก็ด่า สำนักคลองหก คลองอะไรวะลืมมาประพงลืมเขาก็เอาไปด่ากันมั่วซั่วไปหมดแล้วอาจารย์ไม่แยบคายตรงไหนเราเคยมาฟังอาจารย์พูดบ้างหรือเปล่าเราถึงบอกว่าอาจารย์ไม่แยบคายและชัดเจน เราเคยเห็นอาจารย์อ่านพระสูตรและอธิบายพระสูตรให้คนฟังไหม ว่าพระสูตรแต่ละพระสูตรหมายความว่าไงแล้วเราเคยเห็นคนในกลุ่มนี้เอาพระสูตรมาอธิบายให้ฟังไหมเออคลองสิบ เราไม่เคยเราไม่ได้รู้เรื่องหาเหวอะไรเลยแล้วก็สักแต่ว่าพูดไปปรุงแต่งไป เขาคุยกันภายใต้พระสูตรแล้วคุยกันในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีเรื่องอื่นเลย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเข้ามาโพ่งเข้ามา นี่ไงคนถึงด่ากันนี่ไง มันไม่มีใครพูดตามเอาตัวอักษรได้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านก็ไม่เคยพูดตามตัวอักษร ใครถามอะไรท่านก็ยกพระสูตรอาจารย์ก็ยกพระสูตรมีอะไรบ้างล่ะที่อาจารย์ไม่ยกพระสูตร อาจารย์อธิบายขยายความทุกอย่างอยู่ในบริบทที่พระพุทธเจ้าบัญญัติหมดไม่ขัดแย้ง บริบทเดียวกันทั้งหมดพูดตามธรรมตามพระพุทธเจ้าบัญญัติสิ่งใดอาจารย์พูดสิ่งนั้น ใครจะไปจำตัวอักษรได้ แต่อาจารย์จะยก ศีลว่ายังไงอาจารย์จะเปิดให้อ่านเลยอ่านให้ดูแล้วอธิบายขยายความให้ฟัง ยกพระสูตรเชื่อมโยงพระสูตรได้ฟังว่าหมายความว่าอะไร อินทรีย์ไม่เท่ากันนี่แหละ อืม ไม่ได้รู้อะไรเลยพูดไปเรื่อยเปื่อยต้องตามความเห็นเราเท่านั้นถึงจะต้องถูกต้องใช่ไหม เรารู้หรือเปล่าว่าอาจารย์เคยไปบวชกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์รู้ไหมไม่รู้ไง แล้วรู้หรือเปล่าว่าอาจารย์คึกฤทธิ์ก็รู้จักอาจารย์ไม่รู้ไงเออ แล้วรู้ไหมว่าอาจารย์เคยจัดงานนิมนต์พระอาจารย์คึกฤทธิ์มาเทศแถวบ้านอาจารย์คนมาดูสี่ห้าร้อยคนรู้หรือเปล่าไม่รู้ไง ไม่รู้อะไรเลย แต่ตัดสินไปเรียบร้อย ระวังเราระวังเราเลิกทำนิสัยแบบนี้อย่าไปเตือนใครเขาปล่อยเขาไปตามอัตภาพเราเข้าไปยุ่งในสถานที่ของเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่ขอความเห็นเราจำไว้ ถ้าเขาขอความเห็นเราเราค่อยแนะนำเขา แต่ถ้าเขาไม่ขอความเห็นเราเราอย่าพูด